โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะไปโรงเรียน หลังโควิด นะฮะ ไปโรงเรียนอย่างเงี้ย ถามว่าทำไมต้องไปโรงเรียนบ่อยๆ คอนเทนต์ไปโรงเรียนมีอย่างนี้อย่างเดียวเหรอ ก็ คิดคอนเทนต์ไม่ออกนะฮะ ตอนแรกคิดคอนเทนต์จะขับบิ๊กแม็กไปโรงเรียนก็ ใจหนึ่งก็เกรงใจเจ้าของรถนะ ไม่เป็นไร วันนี้ เราพิเศษ เราได้ท่อมา นี่ ท่อไว้นี่ ท่อกุลุย เสียงท่อเงียบเป็นเป่าสาก บีบแต่ก่อนนะสามทีเป็นการ ขอเจ้าที่เจ้าทางเขา โอ้โอ้ อันนี้เป็นวันที่อากาศโคตรหนาว แล้วเมื่อวานแบบน้ำมันเต็มถังอยู่ขนาดเนี้ยแล้วเมื่อวานแบบซัดหมดปอกมากินมาอู้ เกือบหมดอะ มือรุ่นแนวมือรุ่นน้องกุญแจหายโถเอ้ย ฮะ
ไอ้เหี้ยกูจะลงใหม่เฉยเลย
มันมีร้านนึงอ่ะตรงเนี่ยไอ้ตรงข้างร้านมอไซค์อ่ะ
เออร้านจ๋า
เออ
จะเอาไปยังไงอ่ะรถอ่ะ
ถีบไปดิ
เอากุญแจมาใส่ไม่ได้ไง
ไม่รู้
เหี้ย ใส่ได้หมุนไม่ได้ ดังอ่ะ ใส่ได้อะหมุนไม่ได้ อ้าวทำไมขับไม่ได้วะ ไอ้ยังมาคนละล็อก
มา
อะไรดีวะ
ใครถีบเป็นอ่ะ
นี่ดิ
ถีบ
ฮะ เอาตรงไหน
เนี่ยตรงใกล้ใกล้
เนี่ยคนนำคนนำเลย ใส่หมวกกันน็อกนี่ไหมวะ ใส่ดีกว่าอายเขาไอ้เหี้ย
ไอ้ข้างโลตัสอ่ะพี่พี่โฟกข้างโลตัสอ่ะ
โอ้พี่ตำนานพ่อดัง ไม่ใช้เอาเดินออกอยู่เลยใช่ปะ
รถแรงกุญแจหายโธ่ เบื่อรถแรงกุญแจหายว่ะ
นี่นะรถเบารถเบา
ไปรุ่นกุญแจหาย
ถามถามถามให้หน่อยถามให้หน่อย
รับทำกุญแจไหมครับ ทำกุญแจหน่อยครับ โอ้โห
เท่าไหร่นะครับ
มีไหมล่ะ มีไหมล่ะ พี่มีอยู่ ไม่รู้เก้าสิบมั้ง
มีสามร้อยพอดีเลย
พอ เออ สามร้อยสามร้อยนะสามร้อย ขาตั้งขาตั้ง เปลี่ยนเบ้ากุญแจใหม่เลย
You're you're a fucking idiot.
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ โอเคครับทุกคนครับก็จังหวะนี้ก็ พาน้องเขาปั๊มกุญแจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็กลับบ้านกันแล้วก็โอเค ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีครับ